เราก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเมนบอร์ดรุ่นไหนนะครับ ทำการ boot เมนูได้ boot เมนูนะครับพิมพ์คำสั่งว่า boot เมนูนะครับ boot เมนู boot เมนู boot เมนู เข้า BIOS boot เมนู BIOS boot เมนู ยี่ห้อต่างๆเราก็มาดูตรงนี้นะครับ คือ ถ้า restart แล้วเราจะเข้าไปบูตเมนูเนี่ยครับเราสามารถกด ดูได้นะครับว่าเมนบอร์ดยี่ห้อต่างๆนี้ ใช้คำสั่งอะไรนะครับ อ่าตัวนี้นะครับถ้าเป็น Acer นะครับ ถ้าเข้า BIOS จะกด เอฟ สอง นะครับถ้าบูตเมนูนะครับจะกด เอฟ สิบสอง นะครับ ASUS เอฟ สอง บูตเมนูก็ อี เอส ซี นะครับ Compaq ก็เข้าเข้า BIOS คือ เอฟ สิบ นะครับ บูตเมนูก็ อี เอส ซี หรือ เอฟ เก้า นะครับ Dell ก็ เอฟ สอง เข้าเมนูก็ เอฟ สิบสอง นะครับ Fujitsu เอฟ สอง อ่ากับ เอฟ สิบสอง นะครับ เอช พี เอฟ สิบ กับ E E R กับ อี เอส ซี กับ เอฟ เก้า ครับ Lenovo ก็ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ เอฟ สิบสอง นะครับ R ของผมนี่คือเมนบอร์ด เดี๋ยวดูสิ เมนบอร์ดของเราคือ ASRock นะครับ เราไปหาดูด้วยว่า ASRock นี่ ใช้คำสั่งอะไรนะครับ Acer ไอไอ ASRock ไม่มีเหรอ ASRock ไม่มีในนี้เหรอโอ้อ๋อนี่มันแล็ปท็อป แล็ปท็อปแล็ปท็อป เดสก์ท็อปนะครับเมื่อกี้แล็ป แล็ปท็อปนะครับคืออ่าโน้ตบุ๊กนะครับนี่เดสก์ท็อปนะครับคือ เราก็เข้าไปดูนะครับเมนบอร์ดของเรานะครับ ASRock นะครับ เข้า BIOS คือ เอฟ สอง นะครับตัวนี้ อ่า AdLock นะครับ ไหนละ AdLock เข้า BIOS F เอฟ สอง Boot Menu เอฟ สิบเอ็ด นะครับ อ่า ทีนี้เรารู้เรารู้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ จะไปทำการ restart นะครับ คลิกเริ่มแล้วก็ คลิก อ่า เริ่มระบบคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ เมื่อกี้ AdLock คือ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ พอถึงหน้านี้ก็ เดี๋ยวรอมันบูตเข้ามาในระบบก่อนนะครับเอ่อบูตบูตเข้า DOS DOS กัน พอมัน restart เสร็จเราก็กด เอฟ สิบเอ็ด รัวๆนะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ย้ำๆมันก็จะเข้าไปให้เราเลือกบูต จากแฟลชไดรฟ์หรือ ซี ดี ดี วี ดี หรือ อ่า network นะครับ อ่ากด เอฟ สิบเอ็ด นะครับเข้าหน้านี้อ่ามันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะบูตจากไหน อันนี้มันมีสอง choice นะครับ คือ SATA คือ Hard Disk นะครับ เอส ที สามห้าศูนย์ศูนย์ นี่คือรุ่นของ Hard Disk ที่ชื่อ Seagate นะครับ อันนี้ผมลง Windows ไว้คือ Hard Disk Seagate นะครับอ่า USB When อะไรนะ Windows Product อะไรโค้ดนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ Config กด Configuration ไปนะครับ อ่า เลือกตรงนี้ อ่า เลือก USB นะครับ กดเข้า USB เสร็จแล้วหน้านี้ก็กด Enter ไปนะครับ เราจะมาทดสอบกันว่ามันใช้บูตระบบได้ไหม อ่า พอเข้าหน้านี้ก็ จะชัวร์แล้วนะครับว่าแฟลชไดรฟ์ของเรา บูต Windows ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชัวร์เดี๋ยวจะเข้าหน้า อ่า รอให้มัน ถึงทำการติดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ หาฮาร์ดดิสก์ลูกอื่นมา ใช้สำหรับลง Windows ต่อไปนะครับ อันนี้คือจะ test ให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ พอเข้าหน้านี้ก็ให้เราเลือก อันนี้มันภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ ติดตั้งเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ โปรแกรมกำลังเริ่มทำงาน หน้านี้ก็จะชัวร์แล้วนะครับว่ามันสามารถบูตระบบได้นะครับ ตอนนี้ก็ให้เลือก Windows สิบ Home Single Language Windows สิบ Pro เอา Next ไอ้ถัดไป ฉันยอมรับเงื่อนไขการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์นะครับ ติ๊กไปแล้วก็กดถัดไป กำหนดเองติดตั้งเฉพาะ Windows นะครับ บรรทัดนี้นะครับ ทีนี้ให้เราเลือกติดตั้งนะครับ อ่า ผมในที่นี้มันจะมี Windows อยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่ติดตั้งนะครับ อันนี้ผมจะทดลองให้ดูแค่นั้น ผมจะปิดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ